สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะเป็นของราคา 1 บาททุกชิ้นเลยนะคะ มีทั้งของ flash sale 1 บาท แล้วก็ของ super 1 บาทค่ะ จะมีทั้งหมด 7 ชิ้นนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ชิ้นใหญ่ที่สุดชิ้นนี้ก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นขนาดเล็กนะคะ อันนี้ปอยเลือกมาเป็นสีไม้ค่ะ จะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ สามารถกางขาออกได้ค่ะ นี่ค่ะ จะไว้วางโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad ก็ได้นะคะ อันนี้สีสวยมากๆเลยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นกางเกงสำหรับออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นเหมือนเลกกิ้งแบบนี้ค่ะ เป็นกางเกงขายาวสีดำนะคะ ตั้งใจจะไว้ใส่วิ่งค่ะ ดูโอเคเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันค่ะ จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพรมแบบขนนุ่มๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นพรมสีขาวนะคะ ที่ด้านหลังก็จะมีเป็นยางหนึบๆสำหรับเกาะติดกับพื้นค่ะ พรมแบบนี้ปอยซื้อมาหลายผืนแล้วนะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเคส iPad ค่ะ ปอยเลือกมาเป็นสีฟ้าพาสเทลนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ ลองแกะดูนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเคส iPad แบบนี้นะคะ ที่ด้านหลังจะเป็นสีขาวขุ่นๆค่ะ ดูสวยน่าใช้มากเลยนะคะ สีก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าพลาสติกสำหรับหุ้มกระเป๋าเดินทางค่ะ จะเป็นกระเป๋าพลาสติกใสๆนะคะ อันนี้ปอยเลือกมาเป็นขนาด 26 นิ้วค่ะ นี่ค่ะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็เอาไว้สำหรับคลุมป้องกันกระเป๋าเดินทางของเราอีกชั้นหนึ่งค่ะ เวลาเดินทางนะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้นะคะ ต่อมาจะเป็นของชิ้นเล็กๆบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นสายชาร์จโทรศัพท์ค่ะ เป็นของยี่ห้อ eLoop นะคะ อันนี้แพ็กเกจสวยดูดีมากเลยนะคะ เป็นสายชาร์จสีฟ้าค่ะ หัวจะเป็นหัวฝั่งหนึ่งเป็น Type C แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น Lightning นะคะ มีที่รัดมาอย่างดีเลยค่ะ สวยน่าใช้มากๆเลยนะคะอันนี้ แล้วก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ จะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นปากกาทัชสกรีนอันเล็กๆนะคะ อันนี้จะใช้ได้ฝั่งที่เป็นหัวมนๆฝั่งเดียวนะคะ นี่ค่ะ จะใช้ได้เป็นฝั่งหัวมนๆอันนี้นะคะ เอาไว้สำหรับจิ้ม iPhone หรือว่า iPad ได้ค่ะ อันนี้ก็น่ารักดีนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดดีค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ